ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาเก็บตุ้มปลาไหลครับผมมากู้มาดูตุ้มปลาไหลกัน ไม่รู้ว่า จะมีตัวหรือเปล่าครับผมคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วครับผมคลิปที่ผ่านมาเนาะ เออตุ้มนี่สิบสองลูกผมดักไว้ครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อเหยื่อเก่าครับไม่ได้ว่าเอาเหยื่อใหม่มาใส่นะครับผมเหยื่อที่ผมดูไปแล้วแล้วผมเทเอาปลาไหลกลับบ้านเอาตุ้มดักไว้เหมือนเดิมครับผมดักไว้ที่เดิมเนาะ พอดีเมื่อคลิปที่แล้วมีน้าก็สั่งไว้สามกิโลครับผมยังได้ไม่ครบตามจำนวนที่น้าก็สั่งไว้ครับผม ได้ไปแค่กิโลครึ่ง ขายไปได้ก็สามร้อยบาทครับผมผมขายกิโลละสองร้อยเนาะแถวบ้านเนาะ ขายกิโลละสองร้อยได้ไปโลครึ่งครับผมสามร้อยบาทครับผมเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับผมดักเหยื่อเก่าแบบนี้ว่าจะ ติดที่เราสักกี่ตัวครับผมว่ามันจะได้ครบตามจำนวนสามโลที่เขาสั่งหรือเปล่าครับผมเนาะ นี่ครับผมตุ้มก็ ดักไว้นี่ครับผมสองลูกตามแนวอย่างเงี้ยแหละครับผม เหยื่อก็จะเป็นผมก็ไม่เคยดักนะครับผมดักค้าง ค้างค้างแบบนี้ครับผมเอาเหยื่อเก่าดักทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับผมเคยดักแต่แบบว่า ดักเย็นเช้ากู้เทเหยื่อทิ้งเลยครับผมเก็บตุ้มกลับบ้านอันนี้ผม กู้ไปรอบนึงแล้วแล้วผมก็เอาเหยื่อเก่าแหละครับผมดักทิ้งไว้เลย ลองดูครับผมมันจะมีตัวให้เราหรือเปล่าเหยื่อเก่าๆนี่ หอยเชอรี่เริ่มหายากครับผมแถวบ้านผมเนาะจะจับหอยแต่ละทีก็ต้องวิ่งนู่นแล้วครับผมวิ่งเข้าไปในอ่างครับผมแถวบ้านผมนี่เสร็จนกปากห่างหมดครับ ลูกแรกครับผม เมื่อคลิปก่อนติดนะครับนี่ลูกนี้ คลิปนี้ ไม่มีสักตัวครับผม หืมเป็นเมือกเลย <laughs> เน่าครับผมเหยื่อ ลูกแรก ไม่มีตัวครับผม เมื่อคลิปที่แล้ว โดนไปโลครึ่ง คลิปนี้จะโดนสักโดนสักตัวหรือเปล่าครับผมคลิปนี้ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยครับผม เอ้าอันนี้โดนครับผม โอ้ตัวดีด้วยครับผมนี่ น่าจะสองตัวครับ แต่เหยื่อเน่าแล้วครับผมกินเหยื่อ นี่ครับผม ตัวสวยเลยนะเนี่ยสองตัว อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผม เมื่อคืนได้ยางอยู่ครับผม เมื่อคืนฝนไม่ตก เมื่อวานอ่ะตกแรงครับผม ไอ้วันที่มาดักปลาไหลวันแรกก็ตกแรง น่ามาใส่เบ็ดครับผมเดี๋ยววันไหน ให้มันตกอีกรอบก่อนนะผมจะมาใส่เบ็ด เอานี่ก็โดนครับผม นี่กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวล้างครับเหม็น เหม็นเน่าเน่าเหยื่อเน่าหอย นี่ก็สองตัวครับผมตัวเล็กตัวหนึ่ง นี่ครับ มันก็เข้าเหมือนกันนะเนี่ย สามหลังสี่ตัวครับผม เนี่ยนี่ก็มีน้ำทั้งนั้นนะครับนี่ตรงนี้ยังไม่ได้ลองดักดูเลยครับนี่ เป็นหญ้าวัวเงี้ยน้ำทั้งนั้นครับผมข้างล่างเป็นร่องคลองไปนี่ ไปครับผมอยู่ฝั่งโน้นอีกสามลูกครับผม นี่ครับผม สามลูกสี่ตัวครับตัวสวยๆแบบนี้ก่อน เช้าเมื่อวาน ได้ไปสามร้อยครับผมเช้านี้จะได้ สักกี่ตัว เช้าวานขายได้สามร้อยครับผมมันโลครึ่งเนาะ บ้านนานาขายโลเท่าไหร่ครับปลาไหล คนไหนที่ดักขายประจำครับผมขายโลเท่าไหร่กัน เอานี่ก็โดนนะครับผม เนี่ย เออ เออ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่ผมเคยเอ้ดักค้างทิ้งเหยื่อไว้อย่างนี้ ตัวตัวดีๆด้วยครับผมนี่ ดู <laughs> ตัวสวยๆเลยครับผม ฝั่งนี้สองลูก โอ้โหไม่โดนโดนแต่อะไรกุ้งครับผม เหม็น กุ้งครับ ปล่อยมันก่อน ลูกนี้เมื่อวานติดปูสองสองตัวครับผม นี่ลูกนี้แหละเมื่อวาน เมื่อคลิปที่แล้วครับผมติดปูไปสองตัว ปลาไหม เอานี่ก็ติดไอ้สองตัวเดิมหรือมั้งผมว่าเนี่ยปูนี่ เนี่ยครับ น่าจะเป็นสองตัวเดิมเนี่ยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เมื่อวานปล่อยไปแล้วนะ ฝั่งนี้ไม่มีปลาไหลเมื่อวานก็ไม่โดนครับผมนี่ฝั่งนี้ หกลูก ครึ่งทาง หกลูกห้าตัวครับผม ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับผมหกลูก ห้าตัวครับผมเดี๋ยวเรามาดู ร่องนี้มั่งครับผม ร่องนี้ผมดักไว้สองลูก เดี๋ยววันไหนฝนตกแรงๆผมจะมาลองปักเบ็ดดูครับผมเนาะเพราะว่าตอนมาใส่เมื่อคลิปที่แล้วผมเห็นลูกคอกอยู่ มันมีอยู่แล้วครับผมปลาช่อนปลาดุกนี่นี่ลูกหนึ่งครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะไปเก็บจากลูกไกลมาก่อน มีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวผมจะลองมาใส่เบ็ดดู เหยื่อเก่าเหยื่อเก่าเป็นยังไง เอานี่โดนนะครับนี่ตัวหนึ่งตัวไม่โตครับผม นี่ครับ ตัวกำลัง ต้มเป็ด <laughs> ไซส์เล็กๆครับผม สมัยก่อนผมเคยไปตกปลาโดนะรุ่นๆเนี้ย ไปตีปลาชะโดตามอ่างครับผม เมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว ช่วงนี้ตั้งแต่ยิงยิงปืนยิงปลามานี่ผมไม่เคยจับเลยครับเบ็ดนี่ <laughs> ไม่เคยไปตกสักทีปลาชะโดนี่ อุ๊ยลื่น ลูกนี้เป็นยังไง ลูกนี้เงียบครับผม เหยื่อเก่ามันก็เข้านะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เข้าเนาะผมก็เพิ่งรู้นี่แหละเพราะว่า ผมก็เพิ่งลองเอาดักไว้ดักทิ้งไว้อย่างนี้ครับผมเนาะ ถ้าเกิดว่าเหยื่อมันหา ง่ายๆก็คงจะไม่ได้ลองแบบนี้หรอกครับผม <laughs> เนี่ยนี่พอดีหอยเชอรี่แถวบ้านผมมันหายากครับผมจะจับแต่ละทีอย่างว่านะครับผมต้องต้องไปในอ่างเนาะ ก็เลยต้องได้ลองดูดีแล้วครับผมได้ได้รู้ว่ามันก็ติดเหมือนกันเนาะ เนี่ยครับผม ตัวดีๆนะครับนะ ไปครับแปดลูกละ ไอ้ร่องนี้เมื่อวานติดแมงตับเต่าเยอะเลยครับผมนี่ตุ้มลูกนี้แหละ ลูกที่เก้าครับผม นกกระแตแต่แวด เอา ล้มล้มแบบไหนนี่ครับผมมันล้มล้มอยู่นะ ล้มแบบไหน มีตัวหนึ่งครับผม นั่นครับตัวหนึ่ง กับแมงตับเต่า เก้าลูก เหลืออีกสามลูกครับผม ร่องนี้สองลูกครับผม เมื่อวานติดตัวเล็กครับผมตัวเท่านิ้วชี้นี่แหละผมปล่อยมันไปเนาะ ลูกนี้ก็ลูกตรงนั้นครับผมติดทั้งสองลูกนะเมื่อวานนะแต่ปล่อยครับผม เอาล้มล้ม ล้มล้มล้มแบบไหน ติดตัวนะครับผมโอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อย เมื่อวานติดตัวเล็กครับผมวันนี้ติดตัวใหญ่ครับผม นี่ครับผมนี่คือผักชีน้ำนะครับนี่ กินกับส้มตำครับ นี่ วันนี้ไม่ปล่อยแล้วครับผมนี่ วันนี้ติดตัวสวย <laughs> นี่อีกหนึ่งลูก เมื่อวานตรงนี้ก็ติดนะครับผมแต่ตัวเล็ก เนี่ยก็ล้มอีกแล้วนี่ นั่นครับผม ล้มล้ม โอ้ อันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับผม สวยเลยมีปลากระดีด้วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมปล่อยปลากระดีก่อนครับ เหม็นเหยื่อ นี่ปลากระดี ลงไป เหลืออีกหนึ่งลูกครับผม ลูกสุดท้าย ไปครับผมไปลุ้นลูกสุดท้ายกัน ลูก ที่สิบสองครับผมลูกสุดท้ายเนาะลูกนี้แหละครับที่ติดกุ้งเมื่อวานเยอะๆครับผม ติดเป็นกำมือเลยนะเมื่อวานเนี่ย เอาในตุ้มผมอะ อ๋อนี่ไง ล้มอยู่นี่ ล้มแบบไหน นั่นไงตัวปลาไหลครับผม เมื่อวานไม่ติดนะครับปลาไหลเมื่อวานติดแต่กุ้งเออวันนี้ตัวสวยครับผม นี่ก็ติดกุ้งอีกนี่ ครับได้ดูครบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสิบสองลูก ติดหลายตัวอยู่ครับผมนั่น เดี๋ยวไปดูตัวเลขน้ำหนักกันที่บ้านครับผมว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับผมสิบสองลูกกับ เหยื่อหอย รอบสองเน่าๆ เน่าๆหน่อยครับผม แต่ก็ติดนะครับผม ติดหลายตัวอยู่ไปครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำหนักที่แท้จริงอยู่ที่บ้านว่าได้เท่าไหร่ครับผมได้ถึงโลหรือเปล่า ไปครับ ครับกลับมาถึงที่บ้านแล้วครับผมเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักปลาไหลดูครับผมเนาะ สิบสองลูกติดอยู่แปดลูกครับผมไม่ติดสี่ครับผมมีแต่ตัวสวยๆอยู่ครับผม เหยื่อเก่าเข้าดีเหมือนกันครับผมคิดว่าแต่ไม่เข้าครับไม่เคยครับผมนี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับผมที่ว่าเอาเหยื่อเก่าๆดักทิ้งค้างไว้ครับผม มาครับเดี๋ยวมาลองชั่งดูว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับผมแปดลูก แปดลูกของเรา น่าจะ แปดลูกเนี่ยหลายตัวอยู่นะครับผม มีลูกละสองตัวอยู่สองลูกมั้งครับ ปลาไหลตัวสวยๆเลยครับผมสวยกว่าตัวกว่าคลิปที่แล้วเลยครับผม ตัวใหญ่กว่าเนาะคลิปที่แล้ว
ลูกชายมันบอกอยากให้แกงให้กินอยู่
ไม่อยากกินแกงปลาไหล
อืม
เมื่อคลิปที่แล้วได้ตัวเล็กๆครับผมได้ตัวใหญ่มาสองตัวมั้งเมื่อคลิปที่แล้วครับ น้าก็สั่งไว้สามโลเมื่อวานได้ไป โลครึ่ง อันนี้จะได้ตามจำนวนไหม มีตัวหางด้วนด้วยครับตัวหนึ่งหางปลาไหลมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยออกด้วนๆมันกัดกันไง ดูครับมีแต่ตัวสวยๆครับนี่ ตัวใหญ่กว่าเมื่อวานนี่ครับผมเมื่อวานตัวเล็ก เมื่อวานมีตัวใหญ่อยู่ สองตัว นี่ครับดูตัวปลาไหลดิ โอ้ตัวดีๆครับผมนี่ตัวสวยๆเนาะดู มาครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำหนักด้วยกัน กิโล หกขีดเฮ้ยจะออกแล้ว กิโลหกขีดครับผม หนักกว่าเมื่อวานขีดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้แกงสัก สามถึงสี่ตัวครับผมเอาไว้แกงกินกับลูกชายแล้วก็ไอ้เจ้าโดมครับผมที่บ้านก็มีผมกับไอ้เจ้าโดมแล้วก็ลูกชายแล้วครับกินแม่บ้านกับลูกสาวเขาเขาไม่กินปลาไหลครับผม ไปครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเย็นเลยครับผมเดี๋ยวผมจะแกงปลาไหล ไปครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นครับผม มาครับผมเดี๋ยวมาแกงปลาไหลกินข้าวกันครับผม แกงปลาไหลให้ลูกชายกินข้าวเย็นครับผมนี่ครับปลาไหลที่ได้มาเมื่อตอนเช้าแล้วครับผม สามตัวครับผมที่เหลือเอาให้น้าเข้าไปแล้วครับ เครื่องแกงก็จะมี เนี่ยแหละครับผม กระชายพริกไทยใบมะกรูดแกงใส่ใบยี่หร่าครับผมแล้วก็มะเขือพวงเนาะ มะเขือพวง ไปครับผมจะแกงกันเลย การเอาเผ็ดไหม ใส่หมดนี่เนาะพริกแกงอ่ะ ต้องเผ็ดๆหน่อยแล้วปลาไหล เดี๋ยวโดนกล้องพ่อล่วง โอ้ร้อนร้อนอย่าดอง <laughs> เป็นไงสุกหมดไหม
มันไม่ค่อยสุกเท่ากันได้
ซื้อทุเรียนมาตั้งแต่เมื่อวานซืนครับผมเขาบอกว่าเย็นนี้กินได้เลยตอนซื้อพอตอนซื้อมาแล้วเนี่ยสองวันเนี่ยเพิ่งแกะยังสุกไม่หมดเลยสุกแค่เป็นไอ้ตรงไหนเจาะเป็นสามเหลี่ยมไว้ครับผม สามร้อยกว่าบาทลูกหนึ่ง ไหนก็เอาเนื้อมาดูหน่อยดิ
มันก็เนื้อดีอยู่แต่มันไม่สุกไม่เท่ากันนะ
มันสุกไม่เท่ากัน
ถ้าเราจะรออันนึงสุกมันก็ตรงนึงมันก็จะเน่าก่อนไหม
สุกไม่เท่ากัน
แต่อันนี้ได้
อันนี้ตรงที่กุ้งเจาะไว้
อืม
อันนี้สุกครับผม
มันยังแข็งอยู่เลยอันนี้เดี๋ยวเราหล่นใส่กระทะดิ
นี่อันนี้แข็งโป๊กพอดีหล่นเหมือนกับทอดทุเรียนทอดเลยอันนี้แข็งโป๊กเลยครับผมนี่ โอ้สามร้อยกว่าบาทสามร้อยเท่าไหร่
แปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
น้องมาเดินทางนี้สิลูกชนกล้อง ใช่กลัว เออมาหาที่ตรงนั้นไอ้ตัวนี้เราก็เอา อืม
ใส่พริกแกงเลยครับผม พริกแกงโขลกเองครับ
ก็มันไม่ค่อยเหนียวหนู อืม มันไม่เคยเป็นคนผิด ถึงจังก็ไม่ ไม่เขียว ไม่เขียวก็เอาไปทำไม เก็บยังที่ตากแล้ว เราก็เก็บของให้มันเหนียว
การทำการบ้านเสร็จแล้วล่ะ
ยัง
เปิดแอปเปิลโรเจอร์
อันเดียวนะ
มันก็ไปกินของแล้วอ่ะ กลัวไหมแก้มมันเป็นโควิด
ใครเป็นโควิด
อืม
พี่แก้มไง ติดโควิดมาจากเพื่อน โรคโรคท้องถิ่นนะลูก
ลูกประจำปี
โรคประจำถิ่นไม่ใช่โรคท้องถิ่น
ร้านที่สดเขามีแก้มหนูรู้ไหมกวางอ่ะ
ไปเลย มะเขือแตงกวา
มันร้านมันที่เราว่าแหละร้านขายยาแหละแม่นั่งหัวเราะกับนักเกียรติอยู่ กวางมันก็ดูพื้นหัวก็ตรงข้ามกับลูก ร้านขายยาที่เขาปิดแล้วแหละ
มากินมากิน
เออเดี๋ยวทำให้กินนี่แหละ
กิน ข้าวเคี่ยวข้าวเหนียว แห้ง กินอะไรดี
แม่หนูจะนึ่งข้าวเหนียวอ่ะ
เย็นก่อน
หุงข้าวเจ้าด้วยเด้อ
พอแข็ง
ข้าวเหนียวกินกับแกงปลาไหล
ติดแล้ว
มันไม่เข้ากันว่ะ มันต้องข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆ
แล้วให้แก้มมันหุงสักหน่อย ข้าวมันอยู่ในนั้นก็ ไฟจะดับอีกไหมเนี่ยคืนนี้กัน
โอ้หมูดับหนูนอนนอนทั้งคืน
เมื่อเช้าหนูมาจุดตัวไว้ว่าไฟดับ
หนูขึ้นมาหนูขึ้นมาเล่นเด็กๆมองหนูได้ไหม ไปโทรมา
จะโดน
รับรับเลย
ไม่อ่ะ เดี๋ยวนี่เนี่ยกำลังทำแกงปลาไหล เอาตะไคร่อะไรอ่ะ อ่ะก็คุยกับมันดิ เดี๋ยวคุยกับเขา แป๊บหนึ่ง แป๊บ
ว่าไง เมื่อกี้เจ้าโดมโทรมาครับผมเขาว่าปลาขึ้น เอนะฝนมันตกครับผมเขาว่าบิ๊กหวายขึ้นล่องน้ำเอล่องน้ำตามคลองครับผม เจ้าโดมให้เอาตะข่ายไปส่งเดี๋ยว แกงปลาไหลครับผมเดี๋ยวเอาตะข่ายไปส่งเจ้าโดม กระชาย กับ พริกไทยครับผม
ทุกทีกูเห็นมันจำนี้เกินว่าเจ้าของมันอยู่ไม่อยู่อ่ะวันนี้มันเป็นหาอะไรกัน
อ๋อเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นอะไร
เป็นหมา
อะไร
ก็แกงกอขายกูที่ทำไม่ทันที่ประตูพอดีมันหยกแทงในขาถึงมือ อ่านดูกันหมด
น่าจะใช่อันนั้นแหละ
หนูรู้ได้ไงหนูเคยเห็นไง คนที่นั่งอยู่อย่างเงี้ย
มะเขือพวงครับ
หน้าเขียวๆทาแป้งขาวๆ ที่มันออกคนนั้นเหรอ
ผมไม่ชอบมะเขือพวงสุกมากครับผม พอประมาณ
อ๋อ แต่แจ้ง
ท้ายด้วยใบยี่หร่าครับผม หอมใบยี่หร่าครับ แกงปลาไหลใบยี่หร่า เรียบร้อยครับผมแกงปลาไหลเรา
เป็น ใช่บอกว่าเป็นของเธอ แล้วมีอันนี้แล้วก็จะไป
ไม่
ไม่
ไม่ใช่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 
นี่ครับผม แกงปลาไหลใบยี่หร่าครับผม ทำให้โฟกัสไอ้เจ้าไอ้ลูกชายกินข้าวครับผมมันอยากกินเนาะ <laughs> นี่ครับผม เอาละครับเนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เลยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมเนาะเหยื่อเก่าๆเหยื่อดักค้างไว้ก็ติดดีเหมือนกันครับผมเนาะเข้าดี เหมือนกันเนาะไม่ต้องไปทิ้งเหยื่อเหมือนที่แรกผมก็ไม่เคยไม่เคยลองครับผมเนาะนี่ก็เป็นคลิปแรกเลยแหละที่ผมเคยเอาเพิ่งจะเอาเหยื่อเก่ามาลองลองดักทิ้งไว้ครับผมเนาะ ก็ถือว่าติดดีเหมือนกัน ไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ